สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้เรามาตามแนวทางฮานอยแล้วก็ ลาวพัฒนากันต่อนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับก็จะมี2แนวทางนะครับผม ซึ่งเราก็จะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ มาดูกันเลยครับ เรามาดูทางฮานอยกันต่อกันก่อนนะครับผม ดู ทาง ฮานอยกันก่อน ซึ่งฮานอยเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็ เข้านะครับก็เข้า ไปที่ รูดของรอบ VIP นะครับรูด2กับ3ถ้ากอดคอกันมาเลยนะครับ2 3นะครับผม บนนะครับกอดคอกันมาเลย2กับ3แล้วก็ ส่วนล่างก็จะมาจับคู่นะครับจับคู่7 3นะครับ ตัวเลขออก7 3นะครับแต่แอดให้3 7นะครับผม ก็ หวังว่า FC ทุกท่านก็คงจะมี โชคกันบ้างนะครับ ส่วนรอบปกติก็ชวดครับ ไม่เข้านะครับผมรอบปกติ วันนี้เรามาดู มาตามกันต่อนะครับ ฮานอยวันนี้วันที่29นะครับวันที่29เดือน6ปี65นะครับผม รูดไปที่ล่างนะครับวันนี้เน้นไปที่ล่างนะครับ สำหรับรอบปกตินะครับผม7กับ2นะครับ7กับ2ส่วนจับคู่นะครับจับคู่ก็จะได้07 02นะครับ07 02แล้วก็84 41 81 38 34 64นะครับ ตัวเน้นก็จะอยู่ที่ 07 02 84 41 แล้วก็ 81 นะครับ ก็เช่นเคยครับมัดรวมนะครับมัดรวม3นอยเน้นรอบปกติเหมือนเดิมครับผม ก็ ถ้าใครจะเอาไป รูดหรือเอาไป เสี่ยงโชคหรือลงทุนรอบไหนก็ได้นะครับ ก็ได้ทั้งปกติทั้งพิเศษแล้วก็ทั้ง VIP นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ สำหรับ แนวทางฮานอยนะครับ ต่อมาก็เป็นแนวทาง ลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันนี้วันที่29นะครับ29เดือน6ปี65นะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาก็ วันพุธ วันจันทร์ที่แล้วนะครับวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับก็ปังเลยนะครับปังกันมากเลยนะครับ ปังแบบ ลูดเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับลูด2เข้าที่ล่างลูด5เข้าที่บนนะครับ แล้วจับคู่ยังจะมีจับคู่อีกนะครับ1 2ตรงๆนะครับผม1 2ตรงๆนะครับ ล่างนะครับ สี่ตัวก็เกือบจะเข้านะครับก็เกือบโดนนะครับผิดตัวเดียวนะครับ1826นะครับ4ตัวจะมี1ก็จะออกเลขตัวเลขจะออกมาคือ1 2 1 2 8 5นะครับผมก็ผิดที่เลข6ถ้าเลข6เป็นเลข5ก็เข้า4ตัวนะครับ ก็ สำหรับ6ตัวก็พลาดแค่ตัวเดียวนะครับพลาดแค่ตัวเดียวนะครับผม ถ้า6มาเป็น1ก็จะเข้า ทั้ง4ทั้ง6ตัวนะครับ ก็งวดนี้ปังมากครับผม ก็หวังว่า FC ถ้านำไปลงทุนก็คงจะ โชคดีกันทุกคนนะครับ สำหรับ งวด ต่อมานะครับงวดวันนี้นะครับงวดวันนี้นะครับผม ลาวพัฒนานะครับ วันที่ 29 เดือน 6 ปี 65 นะครับ รูดนะครับ รูดไปที่ 2 กับ 3 นะครับ 2 กับ 3 ไอ้ที่จุดตัวนี้เป็นเลข 0 นะครับเผื่อ อาจจะ มี 0 ติดมานะครับ แต่คิดว่า 2 กับ 3 นี่น่าจะชัวร์นะครับ ผมน่าจะชัวร์นะครับ 2 กับ 3 จับคู่นะครับ จับคู่ 3 3 4 3 2 3 8 2 2 0 3 1 4 8 4 3 แล้วก็ 4 ตัวก็จะมี 4 8 2 3 8ขออภัยครับ 4 8 2 3 4 2 3 3 แล้วก็ 4 2 3 1 นะครับ สำหรับ 3 ตัวก็ 8 2 3 2 3 3 แล้วก็ 2 3 1 นะครับ ส่วน เลขกลุ่ม 6 ตัวนะครับก็จะมี 6 7 4 2 3 1 นะครับ 7 6 4 2 3 1 นะครับผมส่วนเลขตัวเน้นนะครับ ส่วนตัวเน้นก็จะมี 3 3 4 3 2 3 แล้วก็ 8 2 4 8 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสำหรับแนวทางฮานอยกับลาววันนี้นะครับ ก็จะมี ตัวเลขเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆต่อไปนะครับผม ก็อย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง บ้านลัคกี้2565ด้วยนะครับผม คลิป สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ FC และผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม มีโชคมีลาภมีหมาน นั้นทุกๆคน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนทางช่องนะครับ ก็ขอบคุณมากครับผมสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ